แหนงตะป๊อบตะแป๊บ หน่อแรกแหกหมานบน
อืม
จ้า สวัสดีจ้าปลาหน่อไม้ลายคือเก่าพี่น้องเนี่ย เข้ามาแล้วกับพ่อเลย
คือฮักต่ำๆแหน่ยังก็นอนอยู่บ่
แล้วมันได้ทำนี่
เวลาฮักฮักต่ำๆเอา
หน่อแรกแหกหมานจ้าตัวนี้หน่อเด้อบ่แม่น บ่แม่นอันแหนง
งามเก่าเนาะ
จ้า
เอาลุย
ตัวนี้หน่อ หน่องามเลยจ้า พี่น้อง แข็งกันละ แหนงมันพี่น้อง ป้า มีแต่ หน่องามพี่น้อง ป้า ตอนมันขึ้นมาเนี่ยกำลังงามเลยนี่ พี่น้องเอายาวๆเลยจ้าเพื่อไปเอาบ้องมันนำ วิบ แหนงมันจ้าพี่น้อง แหนงแหนงน้อย เออหมดหลายหมดหลาย หน่อไม้น้ำหมอกจ้าพี่น้อง แหนงใหญ่ๆ หมดหลาย หมด หมดอันนี้กัดเจ็บอยู่ดิ จ้าแหนงหน่อไม้พี่น้อง แหนงหน่อไม้น้ำหมอกอ่อนๆ แหนงหน่อไม้อ่อนๆจ้า สวยๆ อ่อนๆเลย ฟ้างามนอนนอนขึ้นน้ำดินต้นพี่น้อง สองแหนง จ้า แหนงยาวโอ้หมดลายเลยว่ะ หมดลายหมดลาย จ้า ไป หมดเลยบ่ยอมออกเนาะจัดดีขนาด จ้า แหนงหน่อไม้อ่อนๆพี่น้องแหนงหน่อไม้น้ำหมอกนี่ไงไงโอ้ยบ่ได้ ปลายนะครับ อ่อนครับ พี่น้อง แหนงหน่อไม้น้ำหมอกอ่อนๆเลยจ้า จ้าแหนงน้ำหมอก นอนนี่โคตรงามเลยพี่น้องโหนกใหญ่นะ เฮ้ย จ้า แหนงน้ำหมอก มันหักเนี่ยเอาหมดเลย จ้า แหนงใหญ่ๆอวบๆ แหนง จ้า แหนงน้ำหมอก ไม่ได้ มันหักก็ได้เลยมันกระดัน จ้าแหนงงามกระดอพี่น้อง แหนงหน่อไม้น้ำหมอกจ้า กอเดียวได้สี่แหนง <laughs> ห้าแหนง อืม จ้า มีแหนงมีแหนงมีแหนง แหนงนี่ งามเด้ แหนงหน่อไม้น้ำหมอกจ้าพี่น้อง พอดีอ่อนๆถูกแกงถูกแกงจ้า นี่ แหนงอ่อนอ่อน โตมันค้นเลย แหนงอวบๆพี่น้อง อืมขักแหง จ้าหักซ้ำ เดี๋ยวเขาขับเอาไป นี่ แหนงหน่อไม้สวยๆเลยจ้า อืม อืมเอาหยาแท้ จ้าได้สี่แหนงจ้าพี่น้อง อ่อนๆ
ได้หลายบ่มื้อนี้ เอาพอได้ซับเนาะ
นี่
พอได้ซับได้ฟัน
ยังบ่หาบ่หายังบ่ครึ่งอยู่ หาไปเรื่อย หาไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งนี่จ้า บอกมันช้ำมือก็เอาเด้อจ้าเด้อ เอาไว้ไป ต้มใส่
อืมหัวผักนี้ เนาะ
อืม
มันผัก
ตัวนี้เป็นหน่อขึ้นกับดินตัวนี้บ่แม่นแหนงเด้อพี่น้องเด้อ หน่อได้อวบนะคือหน่อขึ้นกับดินเด้อจ้า
เริ่มหายากลงเรื่อยแล้วนี่ ไปป่าแต่ก็เริ่มเหี่ยนเลยเนาะ
แต่พอได้เล่มอยู่
อ่าก็ได้เล่มนี่หรอกแต่ว่ามันน้อยลงเตะ
เออมาทางหน่อย มันบ่หลายๆนะ อันนี้นะโนนี่อันงามๆคือโน อ่ะบงมัน แหนงพอดีแกงแซ่บ เอ๊ะปักมือกูไป
มีมดมีมด ยาวหมดเลย ยาว
เรียบร้อยจ้า หน่อไม้สวยๆ งามๆเลยจ้าพี่น้องเบิ่งเลยนี่
ไปไป
ไป
ได้สำเร็จเอาสำนั้นเนาะ
แมน
ไปเรื่อย
หาไปเรื่อยๆจ้า เบิ่งนี่มีแต่หน่อใหญ่ๆ บอกมันเอาไว้ไปใส่ตามป่าเด้อพี่น้อง เรียบร้อยจ้าไป